ยอดเหล็กเพชรครับ
สวัสดีครับผมครับครับครับ
โอ้โห ไฟนี้ใจหายใจคว่ำจริงๆนะครับน่าถือว่าเป็นอีกไฟหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าโคตรมันเลยจริงๆนะครับพูดถึงการชกในไฟนี้สักนิดหนึ่งครับยอดเหล็กเพชรการเตรียมพร้อมเป็นอย่างไรบ้าง
พูดถึงไฟนี้นะครับก็เตรียมพร้อมมาตั้งแต่แพ้ก้องศึกไปผมก็พักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็พอมีรายการก็กลับมาซ้อมมวยเลยครับผมก็บอกว่าต่อยเจอน้องผึ้งหลวงก็กลับมาซ้อมมวยได้เดือนกว่าๆครับผม
เดือนกว่าๆสำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้
ครับผม
แล้วเมื่อรู้ว่าเจอกับผึ้งหลวงรู้สึกยังไง
ก็หนักใจทุกคนครับเพราะว่าในวันมัน ไม่มีหมูอยู่แล้วครับผม ไม่ว่าห้ายกต่อยกันไม่ได้ใครบอกว่าห้ายกต่อยกันไม่ได้เป็นแบบห่างกันเยอะอย่างนี้ไม่มีแน่นอนครับมาต่อยวันลุมพินีไม่มีแน่นอนครับครับผมรับประกันได้เลยครับ
เคยดูเขาชกแล้ว
ครับผม
รู้สึกไงบ้างหนักใจไหมเจอตัวนี้
ก็ ถามว่าหนักใจไหมหนักใจทุกคนครับที่ต่อยครับผมเพราะว่าน้องเขาก็มีอาวุธรุนแรงครับผมมีลูกหนักลูกตายของเขาครับผม
แสดงว่าไฟเนี่ยยอดเหล็กเพชรทำการบ้านเยอะมาก
ครับผม
นะฮะแล้วขึ้นมาเจอกันจริงๆสถานการณ์จริงเนี่ยกดดันไหม
ก็พอสมควรอยู่ครับเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาแบบไหนอย่างนี้ครับเพราะว่า แบบเผื่อน้องเขามาแบบ สวยงามแบบหนีแบบ วนออกฉีกข้างออกข้างอย่างนี้ครับผมตามไม่ทันอย่างนี้ครับคิดก็คิดหนักพอสมควรอยู่ครับผม
แต่เราก็ต้องเดินเร็วเดินเพื่อจะกดดันเขา
ใช่ครับผมก็กลับไปฟิตซ้อมตรงนี้ครับเน้นความเร็วอย่างเดียวครับผมเพราะว่าลูกหนักลูกอึดลูกทนผมมีอยู่แล้วครับผม
แต่ว่ายกแรกเราดันมาพลาดเอง
ครับผม
ป้งเข้าไปขวาลูกนั้น
<laughs> นั่งแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่าเรามันยังไง
ก็ นั่งเลยครับก็แบบทรุดลงไปเลยครับนั่งลุกขึ้นมาก็แบบไม่มีอะไรครับผม
อ่าฮะแต่ก็อย่างนี้ว่าเฮ้ยใจยังสู้อยู่นะ
ครับผมคิดว่าใจยังสู้อยู่ครับ
นะฮะ ครับผมหมดยกแรกไปโอเคการแก้เกมมันมีที่มุมมันมีอยู่แล้วล่ะนะฮะก็ต้องมาเดินลุยมากขึ้นในยกที่สอง
ครับ
ยกสองเป็นไงชกได้ตามแผนไหม
ยกสองก็ตามได้ตามแผนครับผมเพราะว่าเดินเดินเร็วขึ้นครับน้องเขาเริ่มไม่หนีแล้วครับเริ่มมาแรกแล้วครับเริ่มไม่หนีแล้ว
เริ่มแรกนี่เข้าทางเราเลย
ครับผมเพราะว่าน้องเขาเริ่มไม่หนีแล้วโดนขาโดนลำตัวไปโดนต่อเข้าไปเริ่มไม่หนีแล้วครับ
อ่าฮะ
ครับ
นะครับหมดยกสองไปที่ความมั่นใจเป็นไงตอนนั้น
ก็ยังไม่มั่นใจครับเพราะว่าโดนนับอยู่ครับต้องเดินต้องพี่เลี้ยงก็บอกให้เดินอีกครับผม
นะฮะ
ก็ต้องเดินอีกต้องเร่งออกอาวุธมากกว่านี้ครับเพราะว่ายกสองเห็นเขา มีอาการนิดๆแล้วครับผม
ใช่นะครับจนกระทั่งมาถึงยกที่3ยกตัดสินแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เราได้ช็อตที่ว่าเราได้นับ8คืน
ครับ
เปี้ยเข้าไป
ครับผม
คิดว่าเป็นไงหมัดนั้น
โอ้คิดว่าต้องได้นับคืนแล้วครับต้องยำแล้วครับลุกขึ้นมาต้องยำแล้วครับ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จัดหนักเลย
ครับผม
นะแล้วก็เขาก็โอเค แพ้น็อกไป
ครับผม
ตอนนั้นรู้สึกไงมันโล่ง
มันโล่งมากเลยครับดีใจมากครับที่แบบชนะน็อกได้ครับผมดีใจมากครับ
นะฮะแล้วก็ได้อีก
ครับ
350,000 ด้วย
ครับ
นะครับผม ของยอดเหล็กเพชรนี่ต่อยวันลุมพินีมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับ
แปดแปด แปดครั้งหรือเก้าครั้งนี่แหละครับ
ครั้งนี้ครั้งที่9
น่าจะใช่ครับ
นะฮะ แพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้ง
<laughs> ผมจำได้จำสี่ไฟต์หลังได้ครับสี่ไฟต์หลังแพ้สามชนะหนึ่งครับ
อ่าฮะแพ้ 3ชนะ1นะฮะ
ครับผม แพ้
เอ๊ะ
ห้าไฟต์หลัง แพ้สามชนะสอง
ครับผมนะครับไฟนี้ว่าไปแล้ว
ครับ
เรามีอะไรต้องไปแก้ไข
ก็ต้องเน้นความเร็วเน้นออกอาวุธเร็วๆกว่านี้มากครับต้องออกเร็วๆกว่านี้เยอะเยอะครับ
ความแข็งแรงทนทานยัง
ครับความแข็งแรงเรามีอยู่แล้วครับผม
ก็ต้องแก้ไขมากขึ้น
ครับผม
ตอนนี้มองไปถึงเรื่องของ สัญญา
ก็ ตอนนี้ผมก็ ขยับลงมาเวทลงมาต่อย135แล้วครับผมเพราะว่า
อ่าฮะ
ต้องดูไปเรื่อยๆก่อนครับต้องถ้าชนะสวยๆก็โอกาสก็คิดว่าน่าจะได้ครับผม
นะครับ
น้ำหนัก135นี่เป็นน้ำหนักที่เราชอบเลยไหม
แต่ตอนปี62นี่ผมชอบมากเลยครับตอนนั้นผมต่อยน้ำหนักนี้ตลอดครับผม
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ต่อยอีกเลยครับ
ล่ะพอไปขยับขึ้น
ครับผม นี่ครับเพิ่งในรอบ5 ปีเพิ่งกลับมาต่อยครั้งแรกนะครับ 135 ครับ
ร้อยร้อยน้ำหนักเราใช่ไหม
ครับผม
โอเค
จะมีโอกาสได้ล้างตาคนที่เคยเอาชนะเราไหม
ก็คิดว่าน่าจะมีครับน่าจะมีครับผม
อืม
ก็แล้วแต่
นะครับ
ครับผมแล้วแต่เขาจะจัดดีกว่าครับ
อันนี้พูดถึงนะลดมาต่อยใน135ปอนด์ในรอบ5ปี
ครับผม
เป็นไงครับมันลดมาต่อยครั้งแรกในรอบ5ปีเป็นไงบ้าง
ก็เหนื่อยพอสมควรอยู่ครับเพราะว่าน้ำหนักนี้ไม่ได้ทำนานแล้วด้วยครับ
อือฮึอือฮึ
อืม
ปกติก็ต่อย140 138อย่างเงี้ยไฟต์สุดท้ายต่อย137อย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ
ครับผม
แล้วเราคิดว่าจะยืนระยะในน้ำหนักนี้ได้ไหม
ก็ต้องคิดว่าต้องเอาน้ำหนักนี้แล้ว
เอาน้ำหนักนี้เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ครับผม ต้องเพราะว่าผมไม่ได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมตัวเล็กผมต้องกลับมายืนน้ำหนักตัวเองให้ได้ครับผม
อืม คือน้ำหนักนี้มันเหมาะสมกับรูปร่างที่เราเป็นอยู่
ครับผม
อืมครับ
ไม่เสียเปรียบจนเกินไป
ค่ะครับผม
โอเค อ่ะ
ครับอ้าวท้ายนี้นะฮะฝากถึงกองเชียร์ที่ติดตามให้กำลังใจยอดเหล็กเพชรสักหน่อยครับ
ก็ ขอบคุณแฟนมวยแฟน FC ด้วยครับก็วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมทำหน้าที่ได้สำเร็จแล้วครับผม
มาครับ โอเคยอดเยี่ยม
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับผมครับ
อ๋อยังต่อยได้อีกนาน
มีคนอยากชกด้วย
อ่า
<laughs> โอ้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
อ่าโอเค
สู้ไม่ได้ใหญ่
เริ่มไปต่อย
โอเค